สวัสดีครับ ผมเซลต้องนะครับอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ วันนี้นะครับเซลต้องก็จะมา บอกเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อการใช้งานของลูกค้านะครับสำหรับตัวรถ MU-X ปี 2024 หรือ 25 นะครับ ในโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ระบบ ADAS นะครับ หรือระบบการตั้งค่าที่ผ่านตัวของหน้าจอวิทยุเราเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปทำที่เรือนไมล์เหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาสอนกันว่าการปิดเปิดระบบ ADAS ทำยังไงนะครับ การตั้งค่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มนะครับ ก็หน้าจอเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนมันจะได้สว่างขึ้น นะครับ ถ้าเกิดเราจะมีการปรับเรื่องของหน้าจอนะครับ หรือปรับระบบของรถนะครับ เราสามารถเข้าไปที่รูปรถตรงนี้ได้เลย กดที่รูปรถหนึ่งที่ นะครับ ตัวนี้มันจะแสดงเรื่องของระบบ ADAS มาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ เราสามารถปิดได้แค่เอามือสัมผัสแค่นี้ปุ๊บ นะครับ ตัวนี้ การเตือนการชนด้านหน้านะครับ หรือระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เราสามารถปิดได้ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ ออกนอกเลน มุมอับสายตานะครับ เวลาเราออกนอกเลนแต่เราไม่เห็นรถด้านหลังเนี่ยตัวพวงมาลัยจะดึงกลับให้ เราสามารถปิดได้ ตัวนี้คือ 3 ตัวนี้ที่จะเป็นระบบ ADAS หลักๆนะครับในการขับขี่เดินหน้านะครับ ส่วน 2 ตัวนี้จะเป็นการถอยหลัง ตัวถอยหลังเนี่ยก็คือในกรณีจุดอับสายตาที่เรามองรถหลังไม่เห็นและรถหลังมีการ ตัดเรามานะครับ แล้วเราถอยหลังเรามองไม่เห็นเนี่ยตัวระบบตัวนี้มาช่วยจับให้อยู่แล้วนะครับ ระบบ ADAS ก็มีประมาณนี้ แล้วก็การตั้งค่าทั้งหมดก็สามารถกดตัวนี้ได้นะครับ อยู่ที่3ขีดตรงนี้ปุ๊บ ตัว3ขีดนะครับ สามารถตั้งค่าได้หมดเลย ก็จะมีตัว ระบบ เปิดปิดไฟสูง ต่ำอัตโนมัติด้านหน้านะครับแล้วถ้าเกิดเราเลือกเรากดไป นะครับเนี่ยครับเปิดปิดแค่นั้นเอง อันนี้ปิดอันนี้เปิด นะครับ ระบบ เบรกฉุกเฉินด้านหน้า ตัวเนี้ย มันจะอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้แล้วเราปิดไปแล้วเมื่อกี้เราปิดไปนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นปิดอยู่เนี่ยครับมันจะปิดอยู่ ถ้าเปิดปิดแล้วกดปุ่มนั้นหรือจะเข้ามาในเมนูนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เรากดเปิดปิดได้เลย นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าจอเลย นะครับ แล้วก็ระบบช่วยเตือนรักษาช่องทางเดินรถเมื่อกี้เราก็ปิดอยู่มันก็จะปิดอยู่ นะครับเราก็เปิดได้ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ทุกอย่างสามารถปรับตัวนี้ได้หมดเลยเนาะผมคร่าวๆไปให้ แล้วก็ระบบ อีกตัวหนึ่งการล็อกประตูรถนะครับ อัตโนมัติ นะครับ ตัวนี้ รูปแบบก็จะมีให้เลือกนะครับ ดับเครื่องยนต์หรือเลื่อนตำแหน่งเกียร์ P สามารถปลดล็อกได้นะครับ การเปิด การล็อกประตูอัตโนมัตินะครับเราก็สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ล็อกประตูอัตโนมัติเนี่ยเราล็อกความเร็วเท่าไหร่เราสามารถตั้งค่านี้ได้นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราสามารถเปิดปิดได้เลยเลือกได้เลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ล็อกรถสตาร์ทรถด้วยกุญแจอัจฉริยะนะครับ ตัวนี้มันสามารถตั้งได้ ทุกอย่างเลย นะครับ ระบบไฟส่องสว่าง ก็สามารถเลือกได้ครับ มีให้เลือกเพียบนะครับ เราจะปิดไฟ ambient light ก็ได้นะ ในห้องโดยสารสมมติว่า เราขับตอนคืนแล้วไฟมันแทงตาแล้วก็กดตรงนี้ปิดแค่นั้นเองนะครับ ที่ปัดน้ำฝน สตาร์ทรถด้วยรีโมทฟังก์ชันประตูท้ายไฟฟ้าต่างๆ ตรงนี้ได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการบอกองศารถนะครับ เวลาเราขับรถไปในตำแหน่งพื้นที่ที่ ชันเอียงนะครับ เราสามารถดูตำแหน่งรถเราได้ว่าเราเอียงอยู่ในความปลอดภัยหรือเปล่า นะครับ หลักๆตัวนี้นะครับ หน้าจอ วิทยุกับหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยมันจะลิงก์ถึงกันแล้วนะครับ วันนี้เซลต้องก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดใช้รถ MU-X ปี 2024 หรือ 25 แล้วเกิดข้อสงสัยนะครับ อยากจะสอบถามก็สามารถ แจ้งมาที่ข้อความด้านล่างได้นะครับหรือทักลิงก์มาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ ทิ้ง ID Line ไว้ให้นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ไม่ได้ออกรถเซลต้องก็สามารถโทรสอบถามได้นะต้องบอกแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องออกรถกับเซลต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เซลต้องให้คำปรึกษาที่ดี ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายนะครับคันต่อไปก็อย่าลืมกันละกันนะครับ วันนี้เซลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ